Say something.
What language?
Thai, please.
Hello.
ฉันแรดมาก
จาก อีแจ็ค
ฉันแรดมาก
มากมาก
รัก
สวัสดีครับ
ความรู้สึกความรู้สึก
อร่อยค่ะ เออใช่เนี่ยค่ะ
หิวมากยังไม่ได้กินเลย
อร่อยมากมากรักสามหก ความรู้สึกนะคะ เป็นงานที่อลังการมากค่ะตื่นเต้นรักเพื่อนทุกคนใครไม่ได้มาแล้วจะเสียใจ ใช่ใช่ใครไม่ได้เสียใจ
วุ่นวายที่อะไรเนี่ยวะเนี่ยฮะ
ถึงแม้ว่าผมจะโดนแกล้งมามาก แต่ก็ตามผมรักรุ่นนี้ มันคือหนึ่งช่วงชีวิตที่มีความสำคัญไม่แพ้กับช่วงชีวิตอื่นๆครับ
ขอบคุณครับพูดอะไรหน่อย
ฮัลโหล อนาคตเราหวังว่าทุกคนจะเห็นเราออกทีวีรอบโลกนะ เราไม่รู้จะได้หรือเปล่าแต่เราจะพยายามเราและคิดถึงทุกคนขอให้ได้เป็นแฟนคลับเราจะกลับมาเยี่ยมทุกคน
พอแล้วพอแล้ว
พูดอะไรหน่อยพูดอะไรหน่อย
ก็ รัก KUS'36 มากๆค่ะ มาก
ขอบคุณครับ
คิดก็รักมากๆ ก็รัก KUS'36 แล้วก็รักแจ็คด้วยนะคะ ก็ขอให้เป็นเพื่อนกันไปนานๆค่ะ บ๊ายบาย
อ่ะสองคนนี้พูดอะไรหน่อย
งานเลี้ยงครับงานเลี้ยงหิวข้าวมาก
พูดอะไรหน่อยพูดอะไรหน่อย
พูดอะไรครับ
พูดอะไรก็ได้
เออรักเค รัก KUS'36 มากครับ
ครับ อีพูดพูดพูด
ขอบคุณมากครับสำหรับๆขอบคุณครับ
พูดดังๆอะไรก็ได้
รัก KUS'36 จัง จะไปถล่มบ้านมึงไอสัตว์
ผมรัก KUS'36 ครับ
อาหารอร่อยมากค่ะ อร่อยอ่ะยังไม่ได้กิน
สองจานน่ะถืออะไรสองมือน่ะ
อร่อยมาก มึงเรียนอยู่ดีๆนะไม่ถูกนะ
เอาปั๊บสวัสดีครับพูดอะไรหน่อยฮะ
พูดอะไรดีครับ
อะไรก็ได้ความรู้สึก
เสร็จแล้วครับ
ขอบคุณครับ
อาหารอร่อยมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
อร่อยมาก
เพราะที่ผ่านมาน้ำตาเสียไปให้สิ่งที่คล้ายกับความรัก จากคน
วันนี้อาหารอร่อยมากค่ะ จบ
5 6 7 8
กูรักมึงมากไอ้แจ็ค KUS'36 forever
พูดแล้ว
5 6 7 8แจ็คก็พูดอะไรกันวะ ไม่มีอะไรจะให้นอกจาก
พีรนัท พูดแล้วพูด
พูดว่าอะไร
ความรู้สึก
ดีใจครับ fuck you
โอเค
ไม่มีอะไรอ่ะ ฮะตอบใครอ่ะ ไม่มีสวัสดีเพิร์ลและเมลิสา
สวัสดีเมลิสา เพื่อนแฟนเพื่อนเพื่อนแฟนไอ้นอน และเพิร์ลและแดน และ
ไอ้ก่อน
ทุกคนเลยโอ้ยแดน
แอบไม่หลอกเราอีกหรือเปล่าเจอกันได้สุวรรณภูมิ
ทำไมอ่ะนอน มึงสวยเกิน มึงเจ็บไปคุยกันในบีบีมึง ขอต่อและจุ๊บขอต่อถ่ายรูปลงเฟซบุ๊กเนี่ยคิดว่าสวยเหรอ เราคิดถึงทุกคนเลยนะ
เราด้วยเราคิดถึงทุกคนนะ
อ่ะ
คิดถึง
คิดถึงคนเดียว
ตอนใหม่ออกมาแหละ พูดอะไรหน่อยครับพูดอะไรหน่อยครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ขอความรู้สึกได้ไหมความรู้สึก
อร่อยอร่อย น่ารู้มาก รักมาก สวัสดี
จบด้วยสวัสดี
วุ่นวายอีกแล้วไอ้ชิบหาย
เดี๋ยวเราไปบ้านนายต่อด้วยนะ
พูดหน่อยพูดหน่อย
ซาบซึ้งใจ
พูดหน่อยพี่พูดหน่อย
อะไร
พูดหน่อยพูดอะไรก็ได้
love love
พูดหน่อยพูดหน่อยพูดหน่อยโอ๊ย ความรู้สึกต่อ KUS'36
ก็ดี
ใครอ่ะ ไม่รู้อ่ะรักรักรักมาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไรคะพี่แจ๊ค
ความรู้สึกความรู้สึก
ก็รักพี่แจ๊คมากๆตั้งแต่รู้จักกันมา
ต่อทุกคนต่อทุกคน
12 ปีโอ้ทุกคนเหรอ ก็ถึงจะอยู่ด้วยกันแค่9 ปีแต่ก็รักนะจุ๊บ
ขอบคุณครับ ตอนนี้ พูดหน่อย
สุดยอดสุดยอด
ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเนี่ย
เทพ
โดน
ดอท
วิดีโอ ดอท
น่ะมัวแต่โม้อ่ะคุยต่อไปคุยต่อไป
วิดีโอ
พูด
อะไรอ่ะ
อะไรก็ได้
เฮ้ยก็ดีมากเลยที่มาวันนี้เว้ยคิดถึงเพื่อนทุกคนเว้ย love you ไม่กินอยู่ไปกินอยู่ไป
ครับทุกคนครับ
ไม่อยู่ไหนวะ รักแจ็คครับ
อะไร ก็สวัสดีค่ะ <laughs> ก็อยู่ในงานวันนี้ก็จบแล้วค่ะก็รู้สึกดีใจนะแต่มันก็เศร้าด้วยแต่ว่าเรายังรักแจ็คเสมอนะ
งานกินปัจฉิมแม่ปัจฉิมนิเทศม.6 สาธิตเกษตรจาก KVS to OKUS'36 อะไรนะ
จะเล่นอะไร
เล่นอะไรครับ
วันนี้มีโชว์อะไรบ้าง
โอ้ยวันนี้เรามีมอบรางวัลไม่ว่าจะเป็นรางวัลอะไรเยอะแยะเลย เรามีเล่นดนตรีอย่างอื่นก็มีกินกันอร่อยแล้วก็มีกิจกรรมสนุกสนุก